Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday.
อวกาศมาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Grande Centre Point Space ครับแจ็คกี้ เห็นไหมเช็คอินช้า คนมาเต็มเลย ว้าว นี่เป็น reception ของโรงแรมนะครับ นี่ทุกอย่างก็เป็นอวกาศหมดเลยครับเพื่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วกับ Drive ในช่อง Handy Drive นะครับกำลังมาเช็คอินครับผม มาเที่ยวกับแจ็คกี้ครับผม เป็นไงบ้างเช็คอินนานไหม
ไม่นาน
ไม่นานแป๊บเดียวเองนะครับ เดี๋ยวไปติดตามนะครับว่าบรรยากาศภายในโรงแรมเป็นยังไงนะครับผม
Wristband ครับ
wristband สำหรับ
เพื่อเข้าสวนน้ำ
ลูกค้าได้สองคนใช่ไหม
ใช่สองคน
แล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็มีบัตรและผ้าขนหนู
บ้าคุณหนู มีการ์ดสองใบ
การ์ดสองใบ
แค่นั้น แล้วอารมณ์อาหารเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อาหารก็เปิด6 โมงถึง10 โมงครึ่ง
โอเคครับ อะไรนะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อยู่บนเลสเกียอยู่ชั้น 7แค่ถุงทางเดินก็กินขาดแล้วนะฮะ25
ทันทัน
ชั้นและห้องของเราก็อยู่ที่ห้อง 1225 นะครับด้านเข้าหรือด้านออก เสลอ
เลิกอ่ะ
เสลอมาก ถึงห้องแล้วนะครับ
เฮ้ยดู
เฮ้ยทำไมมีดอกไม้วะ มึงขอฮันนีมูนไปเหรอ มึงขอฮันนีมูนไปเหรอ
มาได้หรอ
ไม่ได้ขอฮันนีมูนไปนะทำไมต้องจัดฮันนีมูน อ๋อยมีฮันนีมูนด้วยนะครับ นี่เตียงสีขาวสวยมากด้านในก็จะเป็นแบบเห็นไหม มีแสงออโรราอยู่บนด้านในด้วย เดี๋ยวปิดไฟตอนคืนน่าจะสวย ห้อง เดี๋ยวไปดูวิวก่อน วิวนี้ฝั่ง
เกิน
ปราสาทสัจธรรมนะครับ เปิดยังไงอะ นี่วิวห้องอยู่ด้านนี้ครับผม ที่ตรงนี้ก็จะเห็น ทะเลอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะที่เขาทำ เขาเรียกว่าอะไรนะสวนน้ำนะฮะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ เดี๋ยวไปรีวิวห้องแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูที่ห้องกันนะฮะ นี่ทุกคนดูเตียงก่อนมันจะมีแสงแบบ ออโรราเห็นไหมหัวเตียงไง ตอนคืนเดี๋ยวเปิดกันดูว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผมนี่ห้องกว้างมากเลยครับ มีโซฟาอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะครับแล้วพร้อมแบบแท่นชาร์จวางตรงนี้ได้ ทันสมัยมากนะครับ ทีวีจอใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ลิ้นชักอะไรเอ่ย ลิ้นชักก็จะมี กาแฟมีขนมให้ทานนะครับตรงนี้เป็นน้ำ ดื่มต่างๆนะครับตู้เย็นไม่มีอะไรนะครับมีแต่น้ำ2 ขวดกับ โค้กแล้วก็มารีให้แค่นั้นนะครับ
ฟรีทุกอย่าง
ฮะ ฟรีน่าจะฟรีทุกอย่างเหรอให้น้อยขนาดนี้ ตรงนี้ด้านซ้ายมือเป็น bathrobe นะครับนี่น่ารักเชียวด้านหลังเขียนว่า Grande Centre Point Space Pattaya นะครับ so cute มากครับ มีหมอน extra นะครับ อีกหนึ่งใบอยู่ด้านบนครับผมแล้วก็ตู้เซฟอยู่ตรงนี้นะครับ ไดร์เป่าผมอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ มีรองเท้าแตะให้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะนะฮะสำหรับไว้สำหรับทำงานเล่นมาก เก๋ๆเดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะฮะโซนห้องน้ำ ก็จะมีกระจกกว้างสามารถ อาบน้ำแล้วก็โชว์ออกมาข้างนอกได้นะครับ outdoor นะฮะ นี่เพื่อนๆดูกระจกก่อนน่ารักมากครับผม บอกกระจกบานใหญ่เลยนะครับแสงสวยอะไรบอก อุณหภูมิบอกสภาพอากาศข้างนอกฝนความชื้นต่างๆนะครับผมแล้วตรงนี้น่าจะหรี่ไฟได้นะครับอันนี้เป็นปิดครับผมอันนี้ก็เปิด อ๋อมีแค่ปิดกับเปิดครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับอ่างเดียวเนาะ แต่ห้อง standard เล็กๆก็มีอ่างอาบน้ำครับเพื่อนๆนี่อ่างอาบน้ำ ใครใส่แบบชอบแช่อ่างก็มาตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นชักโครกครับเพื่อนๆก็เป็นชักโครกญี่ปุ่นนะครับ มีระบบ flush อะไรอัตโนมัติหมดเลยนะครับปรับอุณหภูมิได้แล้วก็ตรงนี้เป็น shower box ครับเพื่อนๆนี่ ใหญ่มาก สระว่ายน้ำไปทางไหนอะครับสระว่ายน้ำ โอเคครับ ไปดูสระว่ายน้ำกันนะครับ หมดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปเลยจ้า จักรวาลนี้คือเธอมี steam ซาวน่าด้วยนะ แล้วมา ซาวน่าเปิดแล้วใช่ไหมครับ เปิดแล้ว นี่ สระว่ายน้ำซะก่อน เนี่ยตอนกลางคืนก็จะสวยอีกแบบนะแก
แย่ เฮ้ยให้เห็นอย่างนั้นดิ ตา
ใช่ใช่เขาต้องถ่ายแล้วเห็นไหมฉันถึงบอกว่าเลนส์ซูม อันนี้มีอ่างจากุซซี่นะครับสำหรับ เด็กๆ
งั้นเราดีกว่า
เป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายเข้าใจคอนเทนต์ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ผ่านรูปตรงนี้ตรงนี้สวยนะตรงนี้เห็นไหมทะเลแบบฟ้าตรงนี้ คืออยากกินน้ำบ่อหน้านะครับมันถ้า ฝนไม่ตกก็คือรีบเล่นเลยอ๋อมีชั้นนี้ชั้นเดียว
เออ
สาดตรงนี้ชั้นเดียว เนี่ยครับทุกคนฝั่งซ้ายมือก็เป็น พัทยา สยามสยามอยู่ตรงนู้นเมอร์เคียอมารีนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ นี่ take view ได้ตลอดเลยเฮ้ยที่จริงถ้ามาดูเทศกาลพลุนี่มาดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย ด้านบนจะเป็นร้านอาหารลูน่าอะไรสักอย่าง นี่ สวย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 ไหมจ้าคุ้มราคาเงินไหมฮะ
ผม
แจ็ค วันนี้หน้าแกแบบขาวมาก หน้าแบบลอยมาก
กันแดดครับคือกันแดด
อีดอกลอยมากอันนี้เคฟดารานะครับอยู่ตรงนี้ ก็คือ เลิศกินทั้งโค้งน้ำ ถึงแล้วครับทุกคน นี่ ใหญ่มากเลย เดี๋ยวต้องไปเล่นในอุโมงค์แล้วนะครับ คนคึกคักมากเลยครับเพื่อนนี้วันพฤหัสนะครับ
เหมือนไม่ใช่สวนสนุกอ่ะ
เหมือนสวนสนุก feeling สวนสนุกมากมีลูกชิ้นทอดเขาบอกแล้วอาหารไม่แพงเธอ นี่มีสไลเดอร์ต้องคือสไลเดอร์ ถึงว่าด้านบนไม่มีใครเลยเมื่อกี้ นี่เป็นสไลเดอร์ นี่ พ่อเด็กดีมาก
ใช่
นี่เป็นขึ้นปลอมให้เพื่อน
ใช่ผมว่าคนดี
พ่อเด็กดีมาก
ใช่ใช่ก่อนฟูแล้ว
พ่อ <laughs> อะไรฟูนะอะไรฟูนะ กีฟูแล้วหนึ่งค่ะเห็นพ่อเด็กหล่อแล้วกีฟูแล้วหนึ่ง เอาป่ะอย่าได้หัวแบบไซส์เล็กๆเงี้ยไม่ได้ของผู้เด็ก อย่าได้แบบไซส์แบบประมาณนั้น เอาแจ๊ค โอเค let's go นี่สไลเดอร์ครับ แจ็คนี่มันเป็นโซนสไลเดอร์มึง
แต่มันเปียกหน่อย
ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่สไลเดอร์นะครับ มีสองที่ ที่จะไปก่อนนะ แจ๊คมีอะไรใส่ได้ไหมเนี่ย ไปก่อนนะครับ แจ๊คสไลเดอร์นะ โอ้ย อีแท็ก มือ โคตรมืดเลย โคตรมืด อันนี้ กูนึกว่าจะตาย แล้วอันนี้สองเหมือนกันปะอันเตี้ยมจะคล้ายๆกันปะ
เตี้ยจะคล้ายๆกันแต่เตี้ยจะไม่เหยียบ
อ๋อ เวียนหัวเลยอะ
เป็นหัวเลยอ่ะ
เกงกูคือแบบเต็มไปเลย ยำอะไรนะครับ ยำหมูยอ อาหารที่นี่ก็ถูกมากเลยเนาะเมื่อเทียบกับที่อื่นนะ แค่100 กว่าบาทเองลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด เสร็จไปทางขึ้นไปเล่นเกมต่างๆอยู่ด้านบนนะครับ แกเขามีบาร์นั่งสวยๆอยู่ตรงนั้นด้วย เขาขายค็อกเทลปะ วิวคือสุดมาก ยำหมูยอนะครับกับลูกชิ้นทอด กับวิวสก่อนวิว วิวทะเล น้องกางเกงหลุดตูดนะครับ
ให้ทำข้าวร้องไห้ด้วย
เขาเทิร์นดาวห้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่นี่แล้วก็จะมีเค้กให้ด้วยนะครับ แจ็คกี้ไปโกหกโรงแรมนะฮะว่ามา Happy Anniversary เขาเลยจัดมาให้ แจ็คกี้พี่ว่าเป็นไงบ้างครับโรงแรมที่นี่โรงแรมนี้ดีไหมเปิดใหม่ดีมากเลยนะข้างล่างคือเด็กเยอะมากครับเพื่อนๆ
ดี ดี เปิดมาสวนสนุกเลย ใช่
ใครมากับครอบครัวก็แนะนำได้เลยวันเสาร์อาทิตย์หน้าคนจะเยอะเนาะแต่ว่าถ้าเป็นวันนี่ขนาดวันพฤหัสทุกคนยังเยอะอยู่นะฮะเสาร์อาทิตย์คิดว่ามาครอบครัวน่าจะมาเยอะมากกว่านะก็ถ้าอยากมา private อาจจะมาวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ เป็นต้นนะฮะ อันนี้เป็นอวกาศไหมเป็นก้อนอวกาศอะไรไปดูยิมนะครับ เลิศมาก อันนี้เป็นทิศตะวันออก ที่ตอนกลางคืน ว้าว มึงเครื่องเล่นเยอะมาก
โอ้โห
โอ้โห วิวคือเวิร์ดเลิศ อ๋อนี่เป็นโซนที่เป็นอยู่บนสุดไงมึง นี่ทุกคนแบบยิมแบบอลังการล้านดวงมาก แซกดูไม่มีคนเลยมึง โอ้วิวดีมากเลยครับเพื่อน โอ้ใครมาเล่นยิมที่นี่ก็คือแบบ ที่สุดของยิม ใช่ใช่ทัชแบบ ดู
ดูสามารถ
นี่ทุกคน ก็จะมีแสงแบบ ออโรรานะครับ อยู่ในห้อง ดู ดูดู ดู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  พามาดูวิวช่วงกลางคืนนะครับ ว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นทะเลเทียมนะครับตอนนี้ปิดแล้วนะครับ เพราะตอนกลางคืนเหมือนจะ2 ทุ่มกว่าเขาก็จะปิดแล้วนะครับ นี่ มีความจักรวาลนี้คือเธอ
ลงไปดิ
สวยมาก ต้องมาถ่ายรูปแบบลงในน้ำประมาณนี้ ไม่มีเวลาแล้วเนาะคืน2แล้วกันนะ ทานให้อร่อยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไร
แกงนอน
โอ้โห โอ้โหแจ็คกี้ ไม่ไหวเลย เดี๋ยวเรากำลังจะไปยิมกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเรามายิมกันครับตอนเช้า นี่พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วสิ ตรงนี้เป็นห้อง steam กับสาวนาเพื่อนๆ ดู มันต้องมีสินี่มีบ่อด้วยครับ มีแช่ครับเพื่อนๆ เช้านี้ไม่มีคนเลย ชั้น 6 เป็น Orbit Restaurant นะครับ อยู่ตรงไหนที่ฝั่งนี้ ที่นี่มี Convention Center ด้วยนะฮะ ห้องประชุม สำหรับแต่งงาน ครับ คนเยอะจัง
เป็น1225
ครับผม คนเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นเมนูรายอาหารต่างๆตอนเช้านะครับ ครัวซอง นี่อะไรเธอ French toast กล้วยหอม มีแพนเค้กด้วย เดี๋ยวต้องสั่งไข่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกต่างๆนะครับ Egg Station เอาเป็น Egg Benedict ครับผม 2 ฟอง ใช่ใช่ ครับผม มีต๊อกบกกีไก่ทอดนะครับ น้ำต่างๆ กาแฟที่นี่เรากดเองนะครับ มีไอศครีมด้วยทุกคน ส่วนนี้เป็นติ่มซำครับ นี่สลัดครับ แอสโตร โอ้ เจ้าเราอยากเล่นเกมอันเนี้ย แล้วก็ต่อเนี่ยเอา มาเลย โอเคนะครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวโรงแรมที่ Grand Center Point นะฮะ Space Pattaya นะครับก็สนุกมากเลยนะฮะ สนุกไหม สนุกใช้ได้เลยต้องมาอีกนะครับแนะนำเพื่อนๆเลยมาอีกก็เพื่อนคนไหนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ